ค่ะ ในการจัดเวทีชุมชนนั้น เป็นเวทีเพื่อใช้ในการพูดคุยทำความเข้าใจและแก้ไขปัญหาการเกษตร เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมทำให้เกิดความเข้มแข็ง โดยใช้วิธีการสื่อสารทำความเข้าใจในเวทีชุมชน ภายใต้เป้าหมายกฎกติกาข้อสรุป และการบันทึกผลที่เป็นมติของชุมชน ทั้งนี้อาจเป็นในลักษณะพูดคุย ปรึกษาหารือ ระดมความคิดช่วยกันทำกิจกรรม ประชุม อบรม สัมมนา หรือลักษณะอื่นๆ ได้รูปแบบการจัดเวทีมี 2 รูปแบบคือ เวทีแบบเป็นทางการ และเวทีแบบไม่เป็นทางการ เรามาดูประโยชน์ในการจัดเวทีชุมชนกันค่ะ 1. เพื่อการรวมกันของชุมชน และร่วมกันแก้ไขปัญหาโดยใช้พลังของเครือข่ายในการเชื่อมโยง 2. เป็นช่องทางการสื่อสาร ซึ่งจะนำไปสู่กระบวนการร่วมตัดสินใจ และร่วมดำเนินการของชุมชน 3. เป็นบรรยากาศที่มีมิตรภาพและสัมพันธภาพที่ทุกคนเท่าเทียมกัน โดยทุกความคิดเห็นที่เหมือนหรือแตกต่างกัน จะถูกบันทึกไว้เตือนความจำ ขั้นตอนการจัดเวทีชุมชน การจัดเวทีชุมชนสำหรับเกษตรกรมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 เตรียมการ 1. ควรสร้างความพร้อมของชุมชนและสร้างความเข้าใจ โดยการชี้แจงวัตถุประสงค์และประโยชน์ในการเข้าร่วมเวทีชุมชนแก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง 2. จัดทำแผนในการจัดเวที โดยกำหนดวัน เวลา สถานที่ และประสานงานกับกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าร่วมเวทีชุมชน 3. แจ้งแผนการจัดเวทีให้หน่วยงานและผู้เกี่ยวข้องได้ทราบ เพื่อเตรียมข้อมูลได้ถูกต้อง 4. จัดเตรียมความพร้อมในการออกไปจัดเวทีชุมชนตามแผนที่กำหนดไว้ได้แก่ วัสดุหรืออุปกรณ์ สถานที่และอื่นๆ ขั้นที่ 2 ดำเนินการ 1. ชี้แจงวัตถุประสงค์ของการจัดเวทีตามแผนที่กำหนดไว้ พร้อมทั้งให้ข้อมูลรายละเอียด เพื่อประกอบการตัดสินใจของผู้เข้าร่วมเวที แลกเปลี่ยน อภิปรายความคิดเห็นข้อเท็จจริงและประสบการณ์ โดยใช้เทคนิควิธีการระดมสมอง แบ่งกลุ่มในรูปแบบต่างๆ เป็นต้น 2. บันทึกข้อมูลที่เป็นข้อตกลงร่วมในเวที โดยใช้เครื่องมือ Mind Map และอื่นๆ 3. มอบหมายงานและคัดเลือกผู้รับผิดชอบ หรือทีมที่จะดำเนินการ 4. ประเมินผลการจัดเวที ขั้นที่ 3 สรุปหรือรายงานผล 1. จัดทำเอกสาร สรุป และรวบรวมข้อมูลที่เกิดขึ้นจากการจัดเวที พร้อมทั้งรายงานให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ 2. นำเสนอหรือนำส่งข้อมูลให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อประสานการดำเนินงานโดยเร็ว ข้อแนะนำในการจัดเวทีชุมชน 1. กิจกรรมการสร้างความคุ้นเคย ควรมีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้จัดเวทีกับผู้เข้าร่วมเวที เพื่อทำความรู้จักระหว่างกันก่อน เช่น การแนะนำตัว หรือการใช้กิจกรรมที่สนุกสนานในการเข้าสู่เวที 2. สร้างบรรยากาศที่เป็นกันเอง การพูดคุยสนทนาร่วมกัน เพื่อผ่อนคลายบรรยากาศให้เกิดความสนุกสนาน กล้าแสดงออก กล้าแสดงความคิดเห็นได้แก่ เล่านิทาน เกม กรณีตัวอย่าง และอื่นๆ โดยเฉพาะการเชิญบุคคลที่เป็นที่ยอมรับของชุมชน เข้ามาร่วมในกระบวนการหรือเป็นผู้กระตุ้นกลุ่ม 3. เทคนิคหรือวิธีการตั้งคำถาม โดยผู้จัดเวทีต้องพูดน้อย มีเทคนิคในการควบคุมเวทีและตั้งคำถาม ให้เวทีเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ 4. การบันทึกข้อมูลในระหว่างการจัดเวทีที่มีการสนทนาแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นต่างๆ ควรมีคนบันทึกข้อมูลทุกประเด็นให้ครบถ้วน และแสดงข้อมูลให้ผู้เข้าร่วมเวทีได้เห็น เช่น การบันทึกโดยใช้ Mind Map ซึ่งช่วยสร้างความสนใจให้กับผู้เข้าร่วมเวที ซึ่งจะช่วยให้ผู้เข้าร่วมเวทีคนอื่นๆนำมาคิดได้ต่อเนื่องกัน และเป็นการขยายเครือข่ายความคิดได้ด้วย สิ่งสำคัญคือ ข้อมูลไม่หาย และช่วยให้การสนทนาพูดคุยจบลงได้โดยใช้เวลาไม่มากนัก 5. การมีส่วนร่วมในระหว่างการจัดเวที ควรสร้างการมีส่วนร่วมให้กับผู้เข้าร่วมเวที เพื่อให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็น ให้ความสำคัญกับผู้ร่วมเวทีทุกคนได้แก่ หมุนเวียนกันพูดทุกคนใช้เครื่องมือเพื่อระดมข้อมูล เช่นบัตรคำ ทั้งนี้เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงการผูกยึดเวทีของผู้ร่วมเวทีคนใดคนหนึ่ง และทำให้เวทีไม่น่าเบื่อ โดยผู้นำเวทีจะต้องมีเทคนิควิธีการในการปรับเปลี่ยนการจัดเวทีที่สอดรับกับสถานการณ์ได้ดี 6. การสรุปข้อมูลก่อนที่จะปิดเวทีควรมีการสะท้อนข้อมูลหรือสรุปข้อมูลที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้กับผู้เข้าร่วมเวทีได้รับทราบ เพื่อเป็นการยืนยันข้อมูล และเป็นการคืนข้อมูลให้กับเจ้าของข้อมูลทุกคนได้รับทราบผล ข้อควรคำนึงในการจัดเวทีชุมชน 1. ทีมงานทุกคนมีความพร้อมในการจัดเวทีชุมชน 2. มีการกำหนดกฎกติการะเบียบโดยขอความร่วมมือจากผู้เข้าร่วมเวทีทุกคนให้ปฏิบัติตามเพื่อใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เกิดความคุ้มค่า 3. ผู้นำเวทีหลักหรือวิทยากรกระบวนการมีความเข้าใจในการจัดเวทีอย่างชัดเจนได้แก่การเปิดเวทีการบันทึกข้อมูลการสะท้อนข้อมูลสรุปความและการปิดเวทีชุมชน 4. ให้ความสำคัญกับทุกความคิดเห็นที่เกิดขึ้นในเวทีไม่ตัดสินว่าความคิดเห็นนั้นถูกหรือผิดสามารถอธิบายเหตุผลความรู้สึกต่อความคิดเห็นโดยไม่ได้มีการโต้เถียงเพื่อให้ผู้เข้าร่วมเวทีช่วยกันพิจารณาและสรุปเป็นความคิดเห็นร่วมกันของกลุ่ม 5. กลุ่มบุคคลเป้าหมายที่เข้าร่วมเวทีจะต้องมีความหลากหลายทั้งเพศอายุอาชีพและครอบคลุมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งภาครัฐเอกชนองค์กรเกษตรกรและอื่นๆ 6. ควบคุมเวทีให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ 7. ข้อควรพิจารณาในการแบ่งกลุ่มคือวัตถุประสงค์ของเวทีเวลาจำนวนผู้เข้าร่วมอาชีพอายุและภูมิลำเนา กฎกติกาเบื้องต้นของผู้เข้าร่วมเวทีชุมชน 1. มีการบริหารจัดการเวลาในการทำงานให้เป็นไปตามประเด็นข้อมูลที่กำหนดไว้ในทุกขั้นตอนของการทำงานร่วมกันในเวที 2. ในกรณีที่ผู้เข้าร่วมเวทีมีความคิดเห็นแตกต่างกัน สิ่งที่ไม่เห็นพ้องต้องกันจะถูกบันทึกและนำมาพิจารณาใหม่ได้อีก ถ้าหากมีเวลาเหลือหรือนำมาพิจารณาร่วมกันใหม่ในโอกาสต่อไป 3. ผู้เข้าร่วมเวทีควรเข้าร่วมตั้งแต่เริ่มต้นอย่างต่อเนื่องจนสิ้นสุดเวที เครื่องมือที่ใช้ในการจัดเวทีชุมชน 1. บัตรคำ การ์ดเทคนิค ใช้ในการรวบรวมข้อมูลความคิดเห็นและเปิดโอกาสให้ผู้ร่วมเวทีทุกคน สามารถนำเสนอข้อมูลของตนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วยกระตุ้นให้คนที่ไม่กล้าแสดงออกหรือพูดไม่เก่ง ได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็น ในขณะเดียวกันยังช่วยควบคุมบางคนที่พูดมากหรือพูดไม่หยุด ให้เลือกนำเสนอเฉพาะประเด็นหลักสำคัญเท่านั้น 2. แผนผังก้างปลา Fishbone ใช้ในการวิเคราะห์หาสาเหตุและผลของปัญหา โดยสามารถแยกแยะสาเหตุของปัญหาเป็นสาเหตุหลัก สาเหตุรอง และสาเหตุย่อยได้ 3. แผนผังต้นไม้ Problem Tree ใช้ในการค้นหาสาเหตุรากเหง้าของปัญหา และแสดงส่วนของปัญหาหลัก ตลอดจนแสดงเหตุผลที่เกิดขึ้น 4. แผนที่ความคิด Mind Map เป็นการจัดระเบียบความคิดที่มีประสิทธิภาพ สามารถแสดงความเชื่อมโยงของประเด็นความคิดต่างๆ ได้เป็นอย่างดี และช่วยให้ผู้ร่วมเวที สามารถจดจำเรื่องราวและปะติดปะต่อรายละเอียดในการจัดเวทีได้ง่ายขึ้น 5. SWOT Analysis เป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ เพื่อค้นหาจุดแข็งจุดอ่อน โอกาสและอุปสรรค ซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกและภายใน โดยผลการวิเคราะห์ SWOT นี้สามารถนำมากำหนดเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนและพัฒนาไปในทิศทางที่เหมาะสม 6. Timeline เป็นการรวบรวมการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น ทำให้เข้าใจที่มาของปัจจุบันจากอดีตได้อย่างชัดเจน เพื่อสามารถวางแผนและการจัดการอนาคตได้เป็นอย่างดี 8. ปฏิทินการปลูกพืช Crop Calendar ใช้แสดงรายละเอียดของการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ทางการเกษตรในแต่ละช่วงเวลา สามารถนำข้อมูลต่างๆ มาวิเคราะห์และเป็นบทเรียน ประกอบการวางแผนพัฒนา และตัดสินใจในการทำกิจกรรมต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ในการจัดเวทีชุมชนควรมีการตั้งคำถาม เพื่อใช้ในการจัดเวที โดยให้เกษตรกรผู้เข้าร่วมเวที ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ซึ่งมีกรอบการตั้งคำถามดังนี้ ส่วนในการกำหนดบทบาทของผู้เข้าร่วมเวทีชุมชน ก็มีความสำคัญ เช่นกันในการจัดเวที ให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ดังตัวอย่างประเด็น ในการกำหนดบทบาทของผู้เข้าร่วมเวที และตัวอย่างการเขียนแผนในการจัดเวทีชุมชนดังภาพ